สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับ อยุธยานะครับ อายุนี้ก็ราวๆอยู่สักประมาณ สองถึงสามร้อย ปีนะครับ สภาพองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะสึกนิดหน่อยนะครับ คุณผู้ชม มาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เนื้อโลหะก็จะประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม ก็อาจจะมีสึกบ้างนะครับ ในเป็นบางจุดนะครับ คุณผู้ชม ดูกันรอบๆนะครับ นะฮะก็จะมีห่วงหลุดบ้างนะ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาอาจจะหลายท่านนะครับ นะครับ แต่ถ้ากดแม่พิมพ์แบบนี้ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็พิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์มีไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ สภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ พยายามหามุมอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ดูว่าให้เหมือนของเนื้อแท้ๆนะครับ ของเนื้อโลหะนะฮะนะครับ สวยนะครับ นะครับ ก็พิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายอยู่นะครับ นะครับ คุณผู้ชมพอจับต้องได้นะครับ แต่ต้องของแท้นะครับ ต้องดูตรงนี้มีสองขีดนะครับ แล้วตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ มีขีดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขีดเป็น เป็นจุดวงกลมนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้มีไฟนะครับ พิมพ์นี้นะครับ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนะครับ